อย่างงี้ก็โดนตัดต้นไม้
มันดีแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยคนผมเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยโอ้มันไออันนี้มันเข้าแบบหนึ่งหนึ่งหนีทนตีนเกินกดหนึ่งหนึ่งหนีอะเอ้ยแต่มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันมันหนีมันหนีไป เดี๋ยวผมผมไล่มันตัวเองมันมันลง
ไม่ถ่วงถ่วงลิงไปพี่เอ้ยไม่ต้องถ่วงตามมันก่อนตอนเนี้ย
มันลงทะเลวะ ไป
ผมคงต้องถ่วงว่ะ
ตายแล้วเหรอ
เออมันวินอัพผมทีเดียวเออผมวินอัพมันทีเดียวมันก็ตายแล้ว น่าจะหนีลิงมาคลิปอะไรคลิป
ใช่ใช่มันหนีลิงกันพวกมันอะ
วะ คลิปอะไรคลิปอะไร ผมคลิปเรียก
พี่พี่มามาถ่วงลิงมาพี่
กำลังไปกำลังไป
พี่เอาคาโบกิละเออคลิปคลิปคลิป มาเดี๋ยวผมถ่วง ปนปนดิปนปนปนไปปนไปปน
ไอตัวตัวแล้วย่อผ่านอะหายไป
เอาหายไปไหนอ่ะ
มันโดนเตะไปไหนมันโดน
น่าจะดิ้นไปแล้ว
นั่นนู่นน่ะนู่นนู่นนู่นเห็นไหม
นู่นนู่น
ตรงขอนไม้
ดิ้นยัง มันนั่งฮิวอยู่เหรอ เอามัน
มาปล้นตังค์
กระเด็นนี่หว่า
พี่โนพี่โนเออถอยนะ
ปล้นตังค์
อ่ะพี่พี่เม่นเอาเอาตัวนี้ก่อนปล้นตัวนี้ก่อน
เฮ้ยลิงเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอ
ขอไฟหน่อยพี่พี่ดักจุดไฟหน่อย
เอามันลิงกลับลิงกลับ
จุดไฟ
พี่เม่นปล้นต่อเลย
สภาพมันยังหนีลิงอยู่เลยอะมันไม่ไหวแล้วน่ะ
ยาวๆเลยพี่ยาวๆเลย
เอาเรื่อยๆเรื่อย
เนี่ยระวังระวังซ้อนหลัง เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นตัวแล้วย่อผ่านเหรอ
ๆรวย
ให้เราย่อผ่านไปยัง ถ้ามันมีเพราะมันดิ้นหนีเราไปแล้วมันน่าหนีแล้ว
เยอะไหมพี่คนนี้ดูทรงนี่จะรวยอะ
ได้มาห้าร้อยคลิป
อ่ะ อ่ะ ฮะ
นะ
เออ
เหี้ยวะน่ะ
มันโดนลิงเตะเปล่า
ไม่ไม่
เออ
เออ
ลิงมัน
มันโดน
แบบเหมือน
กลับไปแล้ว
ลิงเตะ
เหมือนเหมือนดีเลยอะเหรอเหมือนดีเลยอะ
หมดดีเลยขนาดนั้นเลยวะ
พี่เม่น
ว่ามึงไม่กีบลายฮัลโหลยืนทำไมอ่ะ
เออพี่เม่นเหรอมึนอะไรนี่
ฮะไม่อีกคนอ่ะ
นั่นน่ะ ก็
เมื่อกี้คนมันปิวมาเห็นปะ เห็นไหมผมว่า
มันมันเพิ่งลุกไปตะกี้นี่เลยพี่ไอตัวนั้นน่ะ
สวนวะมันสวนมันขัดขืนด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย
เป็นบินแบบ
ผมต้องลุกของ
ไม่มียันบอกแน่นอน
เข้าเล่นคนเดียวพอเล่นคนเดียวพอ
นะ เอาไป
อืม
ผมช่วยตีหลังนะอะ
พี่เม่นพี่เม่นลงมา
มันก็
มารีบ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 มาอ่ะผม
พี่เม่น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 มีลีลามีลีลา มา
วางไฟให้หน่อยพี่ดัก
มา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  โอ้ใครทิ้งขยะเรี่ยราดวะเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่ได้มาสองพันเว้ยไอ้นี่ได้มาสองพัน
เก็บไปขายครับ ผม ผมผมเก็บไปขายแล้วกัน
อ่ะสองวันเลยเหรอเกินเป็นผมออกเซิร์ฟไปแล้วอ่ะ
เฮียรวย
ได้ได้มาสามพันละ
รวยชิบหาย
วันละสอง
เกินเหี้ย
สามพันแล้วไอ้เฮียรวย
รวย แบ่งแบ่งพี่แบ่งคือขอร้องผมจะเอาไปอัพไอ้ตัว
รวยสัตว์
ได้ได้ได้
สายฟ้า
คือ
สายฟ้ามันจะเยี่ยวิธีการหาตังค์แบบอันนี้ว่ะแบบอื้อหือรูปแบบใหม่
กี่พันมาเนี่ย หาตังค์ไปคนเฮีย
คือคือได้ของด้วยไงประเด็น
<laughs> หาทางไปคนเฮีย
อะเอาให้หมดตัว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปก่อน
ไม่ริช
เฮียมัน คนรวยเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
ฉันรวยนะจะบอกให้
อืม
คนเหี้ย
เหมือนเหมือนเราเป็นซอมบี้อะไอ้อะลุมลุมลุม
ลุงถึง
แทะลุมแทะ
ถ้าพี่เขาเอาของไปขายอีกในตัวแบบเป็นหมื่นแล้ว